ป้าคะเอาชาเย็นแก้ว
แป๊บนึงนะคะ ชาเย็นแก้วหนึ่ง
ประมาณนี้
ชาเย็นแก้วหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเอาลำไยดีกว่าค่ะป้า เยี่ยวอะไรอ่ะ
หัวน้ำไหนคะ
อ๋อคือเราวิ่งอยู่ตรงนี้
เอาชาเขียวแล้วกันค่ะ
อ๋อทำว่าเราเดินผ่านไม่ดูเหรอ แต่ว่าแบบเด็กอยู่ตรงนี้ตลอด
ไม่ยืนมอง แล้วก็จะให้
เข้ารายการเราก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะ
โอ้ไม่มีเรียนเหรอ
ไม่มีครับ
คิดถึงจังเลยอ่ะเมื่อคืนไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไปไหนครับ
หรอว่าจะชวนไปเที่ยวอ่ะ
อ๋อไม่ดีกว่าครับ
ถ้าว่างวันไหนก็โทรหาเรานะ
ได้ครับได้
เอ้ามาวิ่งเหรอ
เอ้าสวัสดีครับใช่เรามาวิ่ง
อ๋อ
มาวิ่งกี่รอบแล้วเนี่ย
วิ่งได้สองรอบแล้ว
อ๋อเราเพิ่งวิ่งได้แค่รอบเดียวเองเนี่ย
อ๋อ
แหม
อ้าว
อ้าว
มาวิ่งได้เหรอ
สวัสดีใช่ครับ
เรามีอะไรจะบอกอูได้แหละ
อะไรเหรอครับ
แป้งอยู่ด้วยก็ได้นะ คือว่า เราชอบอูอ่ะ
อ๋อ แต่เรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ
ใครอ่ะอู
เราบอกไม่ได้
บอกเราหน่อยได้ไหมเราอยากรู้
ได้ เราชอบแป้ง
ทำไมอ่ะอู
ก็แป้ง เป็นคนสุภาพเรียบร้อยอ่ะ เราชอบแบบนั้น
แล้วเราไม่เรียบร้อยตรงไหนอ่ะ
ก็ หลายหลายตรงอยู่นะ
โอ้ นี่ตกลงชอบแป้งจริงเหรอ
ใช่
งั้นเราไปแล้วนะ
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่เราบอกว่าชอบเราชอบจริงนะ
จริงเหรอชอบเรานานยังอ่ะ
ใช่ นานมาก ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลย
เราเขินจัง
จริงไหม จริงเหรอ
เขินมาก
ให้เราไปส่งไหม
ไปส่งก็ได้นะเดี๋ยวเรากลับคนเดียว
ฮะ
เรากลับคนเดียว
อย่าดีกว่ามันอันตราย
ก็แกไปส่งเราก็ได้
โอเคนะเดี๋ยวเราไปส่ง
จ้า
จ้า
ได้ยินไหม หัวใจฉัน นั้นกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ สักวันหนึ่ง
ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ
เป็นไง
จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงไงจบกันเหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน จะรักเธอไปทุกวัน